เขาสายไงแต่เขาจะไม่เสนอเรื่องนี้เข้าบริษัทรายงานผมแต่ต้องเลี้ยงเบียร์เขา
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อเขาขู่
เออเขาเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วทีแรกเขาขอสี่ร้อยผมบอกผมทำค่าแรงวันละสามร้อยจะเอาผมวันละสี่ร้อยมันก็เกินค่าแรงผมเนี่ยแล้วเขาบอกเอามาสองร้อยผมก็ให้เขาไปสองร้อย
แล้ว อ่า อ่า แล้วแล้วเขายังเรียกอีกป่ะ
ไม่เรียกแล้วเงียบแล้วคือจบเคสนี้มันแต่ละวันแต่ละวัน
เงียบแล้วใช่ไหม
มันเป็นแต่ละวันคือผมต้องวิ่งทุกวัน
อ๋อ
พนักงานต้องไปรับทุกวันทุกวัน บางวันบางวันอาอาอาจจะจริงเรามาสายเพราะว่าบางทีเราเหนื่อยอ่อนนอนตื่นมาเวลาสายของเราก็คือเวลาเหลือน้อยใกล้เคียงอะไรเงี้ย
อืม แต่เหตุการณ์เนี้ยคนโดนกันเยอะนะ
เยอะครับเยอะมากๆเลย
เยอะเลย
ผมถึงถามว่ามันมีไมค์ซ่อนไว้จริงไหมเนี่ย
อ๋อเนี่ยเพียงแต่บันทึกข้อมูลอย่างนี้เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมว่าตอนเนี้ยกี่โมงเราวิ่งมาจอดจุดนี้ตอนกี่โมงเก้าโมงห้าสิบเอ็ดเนี่ยเก้าโมงห้าสิบสองเห็นไหมเรารู้ได้เลยว่าเราวิ่งมาจอดจริงๆ
อืม
เพื่อ ไม่ให้เขามาเถียงเราหรือว่ามาโต้แย้งกับเรายังไงเขาก็เชื่อพนักงานของเขาถูกป่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
ถูกป่ะพอเขาเชื่อพนักงานของเขาเสร็จปุ๊บ เกิดผลเกิดอะไรกับบริษัทรถรถรถขนส่งพวกนี้ล่ะหนึ่งอาจจะโดน ปลดออกในการวิ่ง
อืม
หรือไม่ก็
เรื่องสัญญาว่าจ้าง
เลิกสัญญาว่าจ้างมันมีหลายเรื่องครับ
ครับครับอ๋อผมนึกว่าเขากดฟังได้ว่าเอ้ยคนในรถกำลังพูดอะไรกันอยู่อย่างนี้
อ๋อเปล่า
อย่างนั้นแสดงว่าบริษัท ขู่เราไว้
พูดเอาไว้
เออ
คืออยากให้เราพูดจากับเขาดีๆอะไรอย่างนี้
โอ้โหบางทีคนเราเนาะบางที
สนิทกันเนาะ
มันบางทีมันถึงไม่สนิทบางทีมันมาแบบมาสายมันหน้างอแล้วมันพูดแบบบางที เปิดประตูลงมาพี่นอกรอบเดี่ยวกันเลยดีกว่ามั้งอย่างเงี้ยแบบมันอดไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าจะพูดในรถก็กลัวว่าเราคือบางทีเราต้องทนทนจนแบบนะพนักงานนะบางทีเราไปจริงๆแล้วพนักงานมันต้องมารอรถถูกไหมครับ
ล่ะ อ่า
ในกรณีที่เราวิ่งเนี่ยพนักงานต้องมารออย่างน้อยห้านาทีเพราะว่าเราไปถึงปุ๊บก็พนักงานขึ้นเราได้ไปรับจุดอื่นต่อ
ใช่เพราะมีคนอื่นอีกหลายคน
แต่ไม่งั้นเราโทรไปแล้วมันยัง อ้าวพี่มาแล้วเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนโอ้โห
โอ้โห
นี่แหละผมนึกออกว่าถามว่ามันมีไมค์ไหมในรถเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้น พี่ต้องพี่ต้องไปถึงเวลาตรงจุด
ใช่
แล้วพี่ก็จอดรอสักสามนาที สามนาทีแล้วเคลื่อนเคลื่อนตัวออกเพราะว่าอะไรหนึ่ง ถ้าพี่พลาดตรงนี้ถ้าพี่รอตรงนี้จุดอื่นเกิดอะไรขึ้นช้าไปหมดเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ นั่นใช่ใช่
แล้วกลับกลายเป็นว่าสายทั้งคัน
นั่นแหละ ใช่ครับ
ใครโดนพี่โดนนะ <laughs>
<laughs> รถโดน เพราะว่าถ้าจุดใดจุดหนึ่งอ้างเขามาคำเดียวว่าเขารอแล้วแต่เราไปไม่ถึงไม่ไม่ได้ตรงตามเวลาเราไปเลทเงี้ยจุดอื่นเนี่ยไอ้จุดที่เรารอต่อไปเนี่ยมันก็จะต้องถามแล้วว่าทำไมเรามาสาย
อ่า
เออคือจุดแรกแก้ตัวคำเดียวจบแล้วคือเราผิดทั้งสายแล้วใช่ไหม
ใช่
เนี่ย ผมนึกว่าอยากรู้ว่าเอ้ยเขาบอกว่ามันมีไมค์ซ่อนอยู่แล้วถ้าเราพูดจาไม่ดี กับพนักงานมันจะเขาจะเปิดฟังได้หรือเปล่าแสดงว่ามันอันนี้เช็คได้ไหมว่ามีไม่มีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้
เพราะว่าคันผมเนี่ยมันจะหนักที่สุดคือมันวิ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
อ๋อ